สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคนโสดธาตุไฟนะคะ ไม่มีประจำปักไหนอะดูได้หมดนะคะเป็นการสุ่มพลังงานเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันสักหน่อยซิว่าคนโสดธาตุไฟนะคะ จะมีใครเข้ามาอ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยมันจะดีไหมอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะมาเจาะนะคะมาจะมาดูกันเนาะและแน่นอนนะคะเป็นการสุ่มพลังงานไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสนะคะดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะจะดีที่สุดนะคะ3เดือน6เดือนหรือว่าปีหนึ่งนะคะหรือว่าจะนานกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะคะก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้นะคะแล้วก็ใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะอยากที่จะสนับสนุนกันนะคะสามารถที่จะโอนเงินมาได้ผ่านเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าช่องทาง Super Thanks นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกันนะคะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามได้รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะคะยังไงเอ็มก็ฝากเนาะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์หรือใดๆก็ตามนะคะเพื่อเป็นการ สนับสนุนช่องนี้นะคะยังไงออมก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รักกันนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่สนับสนุนกันนะคะ ตามธรรมเนียมค่ะตามธรรมเนียม เราจะมาดูกันสักหน่อยเนาะว่า ชาวธาตุไฟคนโสดพลังงานหลักของคุณคืออะไรเพราะว่ามันจะมีผลนะคะในการเช็คว่าเอ๊ะคลิปนี้ใช่ของชาวธาตุไฟที่กดเข้ามาดูหรือเปล่านะคะมันจะเป็นการเช็คเนาะนะคะว่าเอ๊ะใช่คลิปของคุณไหมนะคะเป็นการดูสักหน่อยนะ พลังงานหลักของชาวธาตุไฟคนโสด ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟ บางคน เป็นคนทำมาค้าขายนะคะ ใต้สำรับ Hierophant อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับชาวพฤษภไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าลัคนานะคะหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องก็ตามนะคะพลังงานของชาวธาตุไฟคนโสดจะอยู่ในโหมดของ เป็นคนอยู่ในศีลธรรมก็ได้อยู่ในร่องอยู่ในรอยนะคะเป็นคนที่มีกรอบความคิดแบบแผน ค่อนข้างสมมตินะอนุรักษ์นิยมสักหน่อยก็ได้นะคะหรือว่ามีความเชื่อนะคะทางศาสนานะคะหรือจะมีความเชื่อในแบบของตัวเองอะแล้วค่อนข้างเชื่อมากๆเลยนะคะไพ่ Hierophant เนี่ยนะคะมีความเป็นครูบาอาจารย์นะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดี นะคะหรือว่า มีคนมักจะเข้ามาปรึกษาคุณนะคะหรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาต้องการคำแนะนำปรึกษาก็มักจะเข้าหาครูบาอาจารย์หรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนชอบทำบุญนะคะแต่เป็นคนเลือกทำบุญนะคะสำหรับไพ่6เหรียญนะคะ เป็นคนชอบทำบุญหรือว่ามีเมตตา ชอบช่วยเหลือนะคะเป็นสายเปย์นะคะแต่เลือก <laughs> ไม่ได้ให้ทุกคนนะคะเลือกแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเป็นในเชิงศาสนาความเชื่อคุณก็เลือก นะคะถ้าจะเป็นการทำบุญทำทานตามในศาสนาสไตล์คุณคุณก็เลือกอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ดูแล้วอาจจะไม่ใช่ว่าพี่จะป๋ากับทุกคนนะน้องนะคะพี่ไม่ใช่ว่าจะใจดีกับทุกคนนะจ๊ะนะคะ นะหรือว่า คุณอาจจะชั่งน้ำหนักนะคะว่าควรช่วยใครไม่ควรช่วยใครอะไรเงี้ย นะคะอันนี้จะเป็นพลังงานหลักของคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า ตัวคุณเองอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำมาค้าขายซื้อมาขายไปนะคะเป็นพ่อค้านะคะหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ นะคะอันนี้จะเป็นพลังงานหลักของคนโสดธาตุไฟ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานหลักของคุณถ้าตรงสักแบบ 60% เนี่ย ไปต่อได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยคนโสดธาตุไฟใครจะเข้ามาค่ะคนโสดธาตุไฟ ใครจะเข้ามา ว้าว ว้าว <laughs> มีไพ่ชาวกุมนะคะชาววันอาทิตย์นะคะ อุ๊ยคนโสดธาตุไฟ ต้องบอกตรงๆนะว่าไพ่ใต้สำรับได้เดอะซันนะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณ เป็นคนที่มีลูกแล้วก็ได้ เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนหน้าเด็กนิสัยเหมือนเด็กหรืออะไรสักอย่างนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ นะคะมีชื่อเสียงหน้าเด็กนิสัยเหมือนเด็กอะไรเงี้ยเป็นคนมีพลังงานที่ดีมี energy ดีๆนะเนี่ย เป็นคนที่มักจะประสบความสำเร็จ นะคะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จหรือเป็นคนที่มักจะมีโอกาสดีๆเข้าหาเขา นะคะ The Sun เลยนะ แล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงจริงๆนะคะดูมีเสน่ห์ นะคะ เป็นคนเซ็กซี่ก็ได้นะคะเป็นคนมีเสน่ห์เนื้อหอมหรือว่าดูโดดเด่นในแวดวงสังคมของเขานะคะ เนาะ The Star ใครจะเข้ามามีความรู้สึกว่ามีโอกาสเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือเป็นคนที่มากับเรื่องการเรียนการงานนะคะหรือเป็นรักทางไกลนะคะมีโอกาสสูงที่จะพบเจอกันผ่านอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์นะคะหรือไม่งั้นก็เป็นคือผ่านการเรียนการงานเนาะอันนี้บอกไปแล้วนะคะ เป็นคนเอาว่ามือเป็นคนโสดนะ จากพลังงานเหมือนจะโสดนะคนคนนี้แล้วโดดเด่น มีเสน่ห์ มีชื่อเสียงเป็นคนรักความสำเร็จเป็นคนมี energy ดีๆ เป็นคนมีความมั่งคั่งหรือชอบความมั่งคั่ง อาจจะชอบวางแผนชีวิตเพื่อให้ตัวเองนั้นมีอิสรภาพทางการเงินนะคะหรือเป็นคนชอบวางแผน อะไรก็ตามอ่ะเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงให้กับชีวิต นะคะแล้วก็อาจจะมีความเสียสละด้วยเหมือนกันนะ The Star ใบนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่มีความเสียสละนะคะชอบบริการนะคะหรือว่า เป็นคนสบายๆ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้คือถามว่าใครจะเข้ามานะคะแล้วก็โห The Sun ขึ้นขนาดนี้เอามาว่าเป็นโอกาสดีๆด้วยอะที่คุณจะได้เจอเขานะเนี่ย ไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ไหนเราลองถามซิว่าคนคนนี้นะคะเมื่อเข้ามาในชีวิตชาวธาตุไฟแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะความสัมพันธ์กับคนคนนี้ค่ะคนโสดธาตุไฟความสัมพันธ์กับคนคนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห ก็โอเคนะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวกรกฎนะคะในบางเคสเนี่ยอุปสรรคใหญ่เลยคือรักต่างวัยแบบเว่อร์ ในบางเคสอุปสรรคเป็นเรื่องของความแตกต่าง อายุเชื้อชาติภาษาศาสนา ระยะทางวิธีคิดทัศนคตินะคะการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นม่ายมีลูกติดนะคะ การที่ภาษาแตกต่างกันมันก็เป็นอุปสรรคได้เช่นอาจจะแบบ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะหรือว่ารักต่างวัยที่วัยต่างกันมากๆก็อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะออมมีความรู้สึกว่าคนโสดธาตุไฟจะได้เจอกับคนคนนี้ที่ไพ่ขึ้นดีๆเลยเนี่ย ถ้าเข้ามาในชีวิตแล้วออมว่าได้เรียนรู้ความแตกต่างค่ะ คุณจะได้เรียนรู้เช่นอะไรอะขนบธรรมเนียมประเพณีศาสนาที่ต่างกันได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆนะคะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยวัยที่มันต่างกันเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันออมว่าความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ง่ายไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ ถ้าเขามีลูกแล้วหรือว่าเรามีลูกก็จะได้เรียนรู้ศึกษากันว่าเขารักลูกเราไหมเขาโอเคกับลูกเราไหมหรือว่าถ้า เขามีลูกติดใช่ไหม เราก็จะได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะไป ปฏิสัมพันธ์กับคนที่เขามีลูกแล้วเนี่ย เราอาจจะได้ศึกษาว่าเด็กวัยนั้นๆชอบอะไรอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะเอามองว่า มันดีกับการเรียนรู้ อะไรใหม่ๆนะคะ มันมี passion ต่อกันด้วยนะคือแบบเอาถึงบอกว่าโดดเด่นอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนนำพามาก็ได้ไงนะคะถ้าไม่ใช่ก็คือจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะรักออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาแล้วโอเคมันยากหน่อยแหละ แต่ก็จะได้เรียนรู้ไงนะ ก็จะได้เรียนรู้ได้มีการแบบปรับตัว เป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองเรียนรู้ความแตกต่างของคนที่มันไม่เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเชื้อชาติภาษาหรืออะไรใดๆอะนะคะ แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะคนโสดธาตุไฟแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงหรอ แนวโน้มความสัมพันธ์ ทำไมไพ่ดีจังเลยอะคะ <laughs> นะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามา มีความรู้สึกว่า เป็นความแตกต่างที่สามารถรักกันได้เป็นความแตกต่างที่สามารถ แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมาเติมเต็มอะไรกันบางอย่างได้อะมันจะก่อเกิดเป็นมิตรภาพมันจะก่อเกิดเป็นความผูกพัน นะคะ มันออมว่ามันมีโอกาสนะที่มันจะพยายาม ก้าวข้าม ข้อจำกัดทั้งหลายอะนะคะที่มีระหว่างกันนั้นน่ะ ได้อะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีแต่ต้องบอกก่อนว่าในเมื่อสมมุติมันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าต้องมาเรียนรู้ความแตกต่างกันเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่มันก็จะมีเรื่องที่จะต้องก้าวข้ามข้อจำกัดของความสัมพันธ์ด้วยไง เพราะฉะนั้นแม้ว่าไพ่จะสวยมากๆเลยนะคะแต่ออมก็มองเห็นอุปสรรคของมันอยู่แต่ว่าถือว่าดีนะออมว่าในอนาคตนะคะสามารถพัฒนาเป็นความรัก นะคะสามารถที่จะเอาชนะข้อจำกัดทั้งหลายอ่ะ นะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีออมให้คำนี้ก่อนเลยเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะที่อาจจะเป็นในทิศทางที่แบบมั่นคงแล้วก็เป็นในทิศทางที่ คาดหวังได้ ถึงการที่จะ เป็นไปตามขั้นตอนที่เราจะได้มารักกันอะไรแบบนี้นะคะโอ้ยอมถือว่าไพ่ค่อนข้างดีนะทุกคน แล้วออมก็จะหยุดคำทำนายที่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่า สถานะอื่นๆเราค่อยไปขยี้กันนะคะ อันเนี้ยออมว่าเป็นคนใหม่อ่ะ คนโสดธาตุไฟนะ แนวโน้มสูงมาก แนวโน้มสูงมากว่าจะเป็นคนใหม่ คำว่าคนใหม่ในที่นี้คืออะไร คำว่าคนใหม่ในที่นี้คือไม่ใช่รักเก่า นะคะ ไม่ใช่รักเก่าที่แบบโอ๊ย move on ไม่ได้ซะดีอะไรเงี้ย ออมมองว่าไม่ใช่อ่ะนะ คะ ออมมีความรู้สึกมันเป็นรักครั้งใหม่ค่ะ เรามาดูข้อความ กันหน่อยไหม <laughs> ดูซิว่ารักครั้งใหม่เนี่ย โอกาสที่เขาอยากจะบอกเราอะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะ เขามีข้อความอะไรบอกล่วงหน้าไหม <laughs> ขอข้อความหน่อยซิ มันก็ดีเกินคาดนะ แต่ว่าบางทีข้อความมันก็จะบอกอะไรเราได้นะ อะ เขามีอะไรอยากจะบอกชาวธาตุไฟไหม Yes คำตอบคือใช่ เหมือนเจอคนที่ใช่แล้วเลย อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ขอโทษที่ทำไม่ดีอ่ะ มันอาจจะมีความแตกต่างอะไรที่ทำให้รู้สึกสะดุดกันอยู่แหละอะนะ รักนะแต่ไม่แสดงออกนะคะ อาจจะรู้สึกชอบกันแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ซุ่มๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ โซเมทเนื้อคู่ เขาอาจจะรู้สึกว่า ใช่เลย ฉันน่าจะได้เจอเนื้อคู่แล้วล่ะ แต่ฉันก็จะยังอมพนำงึมงำ ฉันจะไม่พูดอะไรนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ชอบนะ หรือบุพเพจะอาละวาดฉันแล้ว อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ชอบอยู่นะ เข้ามาได้ชอบกันแน่ๆล่ะคนเนี้ย ใต้สำรับนะ <laughs> ขอโทษนะยังไม่ใช่อะแต่ว่าสมมุติ ออมมองเห็นอุปสรรคนึกออกใช่ไหมที่ว่ามันเป็นความแตกต่าง นะคะ ระหว่างกันความเป็นม่ายมีลูกติดอะไรเงี้ยแสดงว่าอะไรมันจะมีเรื่องราว ที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าหรือยังไม่ใช่วะ <laughs> หรือมันจะยังไม่ใช่วะนะคะนะมันอาจจะเป็นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ยคงถึงบอกไงมันดีกับในตอนเริ่มต้นแต่มันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเราจะก้าวข้ามได้ไหมเราจะปรับตัวเข้าหากันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะ ดู Oracle สักหน่อยสิจ๊ะ วันนี้ขอใช้ Angel Answer สักนิดนึงเนาะคำตอบจากนางฟ้าเทวดา นะคะ สัก3ใบ อะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกคนโสดธาตุไฟบ้างนะคะ กับ คนที่จะเข้ามานะคะ แชป If you believe ถ้าคุณเชื่อ มันอาจจะเป็น soulmate ก็ได้นะคะ ถ้าคุณเชื่อ if you believe นะ แสดงว่าชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกว่า จะเจอจริงล่อใครมันจะเข้ามามันจะดีขนาดนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงแสดงว่าชาวธาตุไฟบางคน หมดศรัทธาเรื่องความรักไปแล้วนะคะสำหรับคนโสดธาตุไฟบางคนฉันรู้สึกว่าฉันสะบักสะบอมเหลือเกินนะหรือว่าฉันยังไม่เชื่อเรื่องรักแท้เนื้อคู่อะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่นางฟ้าบอกว่าถ้าคุณเชื่ออะมันอาจจะมีอยู่จริงๆก็ได้ความสัมพันธ์แบบนั้น It's up to you จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ปะ นางฟ้ารำคาญละ <laughs> จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะ โอ้แล้วสุดท้ายก็อ่ะพิจารณาอีกทีเชื่อไหมล่ะว่าเธอจะได้เจอคู่จริงๆลองพิจารณาดูดีๆนะว่า บางครั้งคนที่จะเข้ามาเติมเต็มกันในชีวิตได้บางครั้งเนื้อคู่หรือโซเมตมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องเข้ามาแล้วราบรื่นทุกอย่าง เข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ everything is beautiful อะไรอย่างเงี้ย คือคำว่าเนื้อคู่ในที่เอามีความรู้สึกว่า นางฟ้าอยากจะบอกว่าลองพิจารณาดูหน่อย ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ไหมว่ามาเจอกันแล้วมันจะต้องแบบ ลงล็อกขนาดนั้นมันก็ต้องมีความแตกต่างให้ต้องปรับตัวกันบ้างนะคะ เราก็จะเห็นหลายๆคู่ที่เขาอยู่กันจนแก่เฒ่าอะถ้าเราไปถามเขาอะ เขาก็จะบอกก็อยู่ที่ความเข้าใจอยู่ที่การปรับตัวอยู่ที่การที่เราจะเข้าใจกันและกันเห็นไหมเขาก็ยังมีคำว่าปรับตัวเขาก็ยังมีคำว่าต้องเข้าใจกันและกันอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่เชื่อเรื่องเนื้อคู่หรือว่าหมดศรัทธาเรื่องความรักไปแล้วให้รู้ไว้เลยว่าพิจารณาดูอีกครั้งนะจ๊ะว่าเรามีโอกาสเจอได้นะเนื้อคู่แล้วมันอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่ต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆต้องปรับตัวต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะใต้สำหรับ a year from now เช่น คุณมีโอกาสเจอเนื้อคู่อีก1 ปีนับจากนี้ <laughs> อย่าเพิ่ง รู้เลยบางคนโห อีกตั้งปีเหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่ใช่ทุกคนนะคะ a year from now อาจจะแบบอีกปีนึงถึงจะได้เจอเนื้อคู่ตุนางัน <laughs> แต่เอามองว่าอีกปีนึงอาจจะหมายถึงว่ากว่าจะปรับตัวกันได้ก็ได้ไงนึกออกใช่ไหม กว่าจะได้มาปรับตัวกันกว่าจะได้มาเรียนรู้กันกว่าจะคุยกันรู้เรื่องคนละภาษากว่าจะแบบศึกษาศาสนาที่มันต่างกันกว่าจะเรียนรู้ว่าแบบรักต่างวัยต่างกัน 10-20 ปีเนี่ยมันต้องปรับตัวกันยังไงมันอาจจะเป็นปีก็ได้ไงนึกออกใช่ไหมอย่าเพิ่งโอดครวญว่าหมอออมอีกปีนึงเลยเหรอที่ฉันจะต้องแบบว่าอยู่บนคานแบบนี้อะไรเงี้ยนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อ่ะเรามาดูลัคนาราศีแบบขลังๆกันสักหน่อยนะ ลัคนาราศีนะคะหรือเดือน ที่มีโอกาสจะได้เจอคนคนนี้นะ อ่ะ มาดูหน่อย เอ๊ะจะหาที่ว่างยังไงดีตรงนี้ละกันนะ จุ๊บไว้ ราศีที่ขึ้นมานะคะมีเดือนอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะ น่าจะ จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บ กันหรือเปล่า ไม่ใช่มังกรมังกรมังกร ราศีมังกรหรือเดือนมกรานะคะที่จะได้เจอคนคนนี้นะ จึ๊บ เขาอาจจะเป็นราศีลัคนาราศีสิงห์ลัคนาหรือราศีก็ได้นะสิงห์หรืออาจจะเป็นเดือนสิงหาคมก็ได้นะคะเอา3พอเนาะเอาที่โดดเด่นเลยอะ เมื่อกี้อะไรไปอันนึงละ มังกร สิงห์ใช่ไหมแล้วก็เดือนมกราเดือนสิงหาอ่ะอีกอันนึงปึ๊บ อุ๊ยแล้วก็จะเป็นราศีหรือลัคนาพิจิกนะคะหรือว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็ตัวเลขที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างกันคุณกับเขานะคะเป็นเลขอะไรก็ได้นะสัพเพเหระเลยแล้วแต่เลยนะออมให้สัก5เลขสำหรับตัวเลขอะ เลข6เลข2เลข4กี่เลขละ3แล้วนะ เลข12อีกอันนึง แล้วก็เลข2นะจ๊ะเอาล่ะก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากช่วยกันดันซับให้ถึงแสนซับเร็วๆนะคะเพราะว่าออมจะได้เอาโล่เงินมาฉลองแล้วก็จะได้แบบมาแจกของกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ